ครับ
ค่ะ แต่ขอเริ่มต้นกับเรื่องแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนักสะสมเขาก็รอคอยในแต่ละช่วงโอกาสสำคัญนะคะว่าทาง
ฮะ
รัฐบาลจะมีการทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนี่ยนะคะขึ้นมาเมื่อไหร่ยังไงในช่วงเวลาพิเศษยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส 1 พฤษภาคม 2562 ค่ะ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ เพื่อจัดทำเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส 1 พฤษภาคม 2562 ค่ะสำหรับเหรียญกษาปณ์ที่กระทรวงการคลังจะดำเนินการจัดทำนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันค่ะ จะมีเหรียญกษาปณ์ทองคำประเภทขัดเงาชนิดราคา 20,000 บาทจำหน่ายในราคา 40,000 บาทนะคะผลิตตามจองค่ะจำนวนไม่เกิน 10,000 เหรียญนะคะ แบบที่ 2 เป็นเหรียญกษาปณ์เงินค่ะ ประเภทขัดเงาชนิดราคา 1,000 บาทจำหน่ายในราคา 3,000 บาทนะคะ ผลิตตามจองจำนวนไม่เกิน 50,000 เหรียญ รูปแบบที่ 3 จะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว คือทองแดงผสมนิกเกิลค่ะ ประเภทขัดเงาชนิดราคา 20 บาท จำหน่ายราคา 200 บาท ผลิตจำนวนไม่เกิน 100,000 เหรียญ และสุดท้ายนะคะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ประเภทธรรมดาชนิดราคา 20 บาท จำหน่ายราคา 20 บาท ผลิตจำนวนไม่เกิน 5 ล้านเหรียญด้วยกันนะคะ ก็เมื่อวานนี้มติครม.เห็นชอบกับเรื่องนี้แล้วนะคะ โดยนอกจากนั้นเนี่ย ในการนี้นะคะ พร้อมกันนี้ครม.ได้เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 4 พฤษภาคม 2562 ตามที่กระทรวงการคลังเสนอด้วยค่ะ เพื่อจัดทำเหรียญเฉลิมพระเกียรติที่ พระบาทสมเด็จขออภัยค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านให้แผ่ไพศาลไปยังภายในประเทศและนานาประเทศนะคะ ในการนี้กระทรวงการคลังได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำเหรียญเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าวตามแบบที่ทูลเกล้าถวาย ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วสำหรับการดำเนินการนะคะกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังจะจัดทำเป็นเหรียญเงินชนิดบุรุษและสตรีจำนวนไม่เกิน 300,000 เหรียญค่ะ ราคาจำหน่ายเหรียญเฉลิมพระเกียรติทั้งชนิดบุรุษและชนิดสตรี ราคาเหรียญละ 1,600 บาทค่ะ
ครับก็เดี๋ยวรอนะครับ อันนี้เขาอนุมัติในหลักการแล้วก็เดี๋ยวรอการผลิตก็ติดตามข่าวสารกันได้สำหรับนักสะสมนะครับ